สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขา อันนี้เป็นเหรียญนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ พี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ พี่รูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้ค่ะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขา ส่วนนี้จะเป็นพระมเหสวนค่ะพี่อันนี้ก็สภาพพร้อมใช้ค่ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่ขานะคะพร้อมเริ่มกรอบอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่ขาขอคนที่รับได้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพระมเหสวนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาตะกรุดรอบตัวค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ปิดตาองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นพระกิ่ง7รอบวัดบวรค่ะพี่ใช่ไหมใช่7รอบวัดบวรไหมถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เหรียญอะไรพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ อุ๊ย โทษค่ะโทษจ้ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่หนูได้มาเป็นก้อนอย่างนี้นะคะพี่อันนี้หนูได้มาเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะพี่เป็นสมเด็จค่ะพี่หนูเองก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ก้อนนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ค่ะนะคะเขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในค่ะพี่นะคะฟังเสียงดูค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่สมเด็จนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขาอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่สมเด็จนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขาสมเด็จนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพระสมเด็จค่ะ ตรงหน้ากล่องเขาเขียนว่าอะไรอะ สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆัง นะคะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ค่ะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อกลวยนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญเก่าโบราณองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเม็ดแตงปู่ทวดนะคะพี่ขานะคะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อทับไม่ใช่หลวงพ่อทับค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ปิดตานี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณแกะหนูไม่รู้ว่างาหรือกระดูกพี่ดูเอาเองนะคะพี่หนูเองก็ดูไม่ค่อยเป็นค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่แกะรูปเหมือนเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขานะคะแกะรูปเหมือนเป็นท้าวเวสสุวรรณพี่ดูเอาเองนะคะพี่ขาหนูเองก็ดูไม่ค่อยเป็นค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เจ้าของบอกว่าเป็นงาขอแกะ รูปไอ ของหลวงพ่อเดิมอะไรสักอย่างค่ะพี่หนูเองก็ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่ขาเป็นนางกวักค่ะพี่ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่หนูเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่ สมเด็จองค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นองค์ที่2นะคะพี่ขานะคะ อันนี้ก็500บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาพระสมเด็จองค์ที่2ค่ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขาสมเด็จองค์ที่2ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่นะคะ หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกันนี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เหรียญไม่อันนี้ไม่ทราบที่ค่ะ เป็นทรงเหมือนพระพุทธค่ะพี่ เป็นทรงเหมือนพระพุทธนะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี่ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่ขานะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ส่วนนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาปูไข่อันนี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะ พี่ปิดตาปูไข่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำค่ะพี่ สมเด็จปากน้ำองค์นี้ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่สมเด็จปากน้ำพร้อมกรอบพลาสติกนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงอันนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำค่ะพี่ แพะพ่ออ่ำนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ แพะหลวงพ่ออ่ำนี่หนูขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ขานะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเหมือนกันนะคะ พี่จะมีอยู่2พิมพ์นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทค่ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดพิมพ์2หน้านี่ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่นะคะ หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดพิมพ์2หน้าค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ หลวงปู่สุขนี่ขอไว้ที่500บาทนะคะ พี่หลวงปู่สุขเลื่อมกรอบจับขอบเก่าอย่างนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขายืนอุ้มบาทอย่างนี้ค่ะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขานะคะปิดตานี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อผงนะคะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่ขานะคะอันนี้คือเนื้อผงหรือเนื้อว่านหนูก็ดูไม่เป็นค่ะพี่นะคะแต่เบานะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระอะไรเนี่ย ใช่หลวงปู่ทวดไหมทรงเหมือนหลวงปู่ทวดเลย เนี่ยค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้เป็นเนื้อว่านนะคะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะแต่ทรงเหมือนหลวงปู่ทวดนะคะพี่ทรงเหมือนหลวงปู่ทวดแต่หนูเองก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ขานะคะถ้าเกิดพี่ๆดูแลไม่ชัดหรือสนใจยังไงก็ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูใหม่ค่ะพี่หนูก็ไม่กล้าการันตีว่าของหลวงทรงเหมือนหลวงปู่ทวดค่ะพี่นะคะอันนี้500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดค่ะพี่ไม่ใช่เป็นเบี้ยแก้เบี้ยแก้นี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เบี้ยแก้อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขานะคะเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาตอนนี้ลูกกลมๆหนูก็ไม่รู้เขาเรียกว่าลูกอะไรค่ะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ลูกกลมๆนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นกุมารหลวงพ่อตีนะคะพี่ขากุมารพ่อตีอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่กุมารหลวงพ่อเตอันนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาท500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะกุมารหลวงพ่อตีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่อันนี้เป็นตะกรุด ใช่หลวงปู่หมุนหลวงปู่ทิมจำไม่ได้นะคุณลุงเขาบอกมาค่ะพี่หนูก็ลืมค่ะพี่เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ไม่รู้ว่าหลวงปู่หมุนหรือหลวงปู่ทิมจำไม่ได้นะคะคุณลุงเขาบอกมาหรือว่าถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาตะกรุดนี้600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ อะไรอะไรมันจะร่วงแต่เช้า ส่วนนี้อันนี้ก็ไม่ทราบหลวงพ่อกล้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงค่ะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่นะคะอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ค่ะเขาก็บอกมาหนูก็ลืมค่ะพี่บางทีบอกหลายๆชื่อหลายอย่างถามไปก็จำไม่ได้หรอกค่ะพี่นะคะ อันนี้500 บาทค่ะพี่ค่ะตะกรุดดอกนี้ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ขาดอกยาวๆนี้ดอกยาวๆนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ดอกยาวดอกนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ดอกยาวดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะตะกรุดดอกยาวค่ะส่วนนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เป็นเหมือนสร้อยคอค่ะพี่เป็นทรงเหมือนสร้อยคอค่ะพี่ขานะคะ เป็นทรงเหมือนสร้อยคอค่ะพี่ขาแต่ตะกรุดเป็นของหลวงพ่อเดิมยาวค่ะพี่เนี่ยสวมคอได้อยู่นะคะสวมคอได้อยู่ค่ะพี่ขาคอเล็กสวมได้คอใหญ่ใส่ไม่ได้ค่ะพี่ <laughs> ติดหนังหัวค่ะพี่ <laughs> เนี่ยค่ะพี่ลองชมดูนะคะพี่ถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาวันนี้โทรศัพท์ไม่เป็นใจเลยไม่ช่วยแม่ค้าเลยเนี่ย อันนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เป็นสร้อยคอนะคะพี่ขาเป็นสร้อยคอค่ะพี่นะคะเนี่ยค่ะเป็นสร้อยคอนะคะพี่นะคะเป็นสร้อยคอหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่700 บาท700 บาทได้ตะกรุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10ได้ตะกรุดตั้ง16 ดอกนะพี่ ตะกรุด16 ดอกเลยนะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเป็นสร้อยคอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาวันนี้กล้องไม่ช่วยทำมาหากินเลย แต่เช้าเลยนะจ๊ะอากาศ ฝนฟ้าด้วยแหละเนี่ยค่ะอันนี้700 บาทปลายทาง50 บาทนะคะพี่ขานะคะจะมีรอยจานนะคะพี่นะคะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นกุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ได้มาเพิ่มนะคะพี่ขานะคะตลับสีผึ้งกุมารคงทองหลวงพ่อเตนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ตลับสีผึ้งกุมารคงทองหลวงพ่อเตนะคะพี่ขา600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะ ตลับสีผึ้ง คงกุมารคงทองหลวงพ่อเตค่ะพี่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอา เลื่อนพัดลมแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นกุมารเหมือนกันค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะกุมารคงทองกุมารหลวงพ่อเตอันนี้นะคะพี่ขานะคะกุมารหลวงพ่อเตองค์นี้นะคะพี่ขาน้องเขียวขจีค่ะพี่ขาเขียวเหนียวซับค่ะพี่บูชาได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขากุมารหลวงพ่อเตค่ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าตัวเล็กๆคนนี้ค่ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ